โอเคครับนี่คือผลงานของน้องทั้งสองคนนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับเอาล่ะตอนนี้เราจะมาเล่นเกมกันดีกว่าครับขอแฟนคลับสักหกคน หกคนมามาเราอะมา เอาดิเอาด้วยเอาขึ้นมาด้วยเออมาเออ เราอะเรา มาเลยครับมาเลยครับ หกคนหกคนหกคนครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับหกคนครับ เนี่ยทางนี้ด้วยเราทางนี้ไม่ขึ้นหรอมาสองแล้ว อ๋อเดี๋ยวเพิ่งเราเพิ่งเอาผู้หญิงแล้วกันผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง อ๋อเราเนี่ยแหละครับผมมามาเร็ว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 เออขึ้นมาขึ้นมาครับเดี๋ยวใครขึ้นมารู้สึกจะได้หอมแก้มหรือยังไงเนี่ยแหละไม่แน่ใจนะฮะ เกมชื่อว่าแข่งกันหอมแก้มให้ได้เยอะที่สุดภายในหนึ่งนาที นะครับอ้าว โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนละ เอาละสาวๆมูฟทางนี้หน่อยครับลองไปทางนี้หน่อย เดี๋ยวทางนี้หน่อยมีอะไรใช้ดู ที่ Paul Frank Cafe บรรยากาศน่ารักมาก ไม่ควรพลาดเด็ดขาดด้วยเหตุผลใดๆก็ตามและมีอาหารที่เป็นเมนูที่น่าสนใจที่หลายๆคนเนี่ยควรจะไปถ่ายรูปและลงอินสตาแกรมหรือเฟซบุ๊กลองชมดูครับผมเอ๊บรรยากาศนะครับของ Paul Frank Cafe ครับนี่นี่คือ อาหารนะครับเมนูต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น Paul Frank Signature Waffle นะครับหรือจะเป็น hot chocolate นะครับ hot cappuccino นะครับ rainbow pancake เอ่อข้างบนอ่านว่า The Festival นะฮะแล้วนะครับพุชโรเฮนะครับผมนะฮะก็มีทั้งหมดหกเมนูด้วยกันไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับฟังใช่ไหมครับ หกเมนูนี้ต้องไปสั่งนะฮะ อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหนหนึ่งสองสาม เอาใครอยู่แถวๆเขตไหนครับเขตไหน มีคนตอบบางลำพูนะครับผมบางใหญ่นะครับบางใหญ่อย่าลืมไปนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันครับทั้งหกคนนี้ครับ เรียงแถวครับ เรียงแถวครับเชิญเรียงแถวเลยครับ จัดแถว ปฏิบัติ จัดแถวมีแห่ด้วยจัดแถว จัดแถวโอเคดีมากนะครับเอาล่ะเกมเราง่ายๆครับเหมือนเป็นแฟนพันธุ์แท้ ถ้าตอบถูกอยากได้อะไร หอมแก้มไหม พี่ก็เขินอยู่เหมือนกันแหละจะหอมแก้มพี่ก็ยังไงอยู่เราเลยเราเลยกติกาเราเลยครับเรามีช้อยให้หกอันนะครับหกข้อนี้เดี๋ยวให้ทั้งหมดนี้นะครับแสดงความสามารถด้วยการเต้นสักเล็กน้อยนะครับใครเต้นแรงคนนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมให้ตอบคำถามก่อนให้เลือกก่อนถ้าพร้อมแล้ว music มาครับ เชิญครับผม เฮ้ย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  อ่า อ่าแล้วใครใครเริ่มแล้วใครใครเริ่มเต้นก่อนก็ได้ก่อนเเลยครับนิดเดียวครับยกนิดเดียวพอแต่โอเคครับตอบก่อนเลยครับมา เป็นสาวสวยรูปร่างดีนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก คิดว่า จะเอาเมนูไหนครับ เมนูหกทั้งสองคนนะครับคนใดคนหนึ่งใครก็ได้ อ่าตอบนะครับว่าออกัสชอบอะไรครับเบอร์หกนะครับ เบอร์สามนะครับทำไมถึงคิดว่าเป็นเบอร์สามครับและ rainbow pancake ครับ ออกัสชอบขึ้นไปบนสายรุ้งเหรอครับหรือว่ายังไง อะไรฮะ เดาเอานะครับเบอร์สามนะครับโอเคไปยืนรอข้างครับเอาคนต่อไปครับ เชิญครับ dance in the music มาโอ้โหเยี่ยมมากโอ้โหเด็กแค่ดีมากครับ สมัยพี่หนุ่มๆเนี่ย มีป้ายไฟชูอย่างเงี้ยสามร้อยคนแต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันครับฝนตกไฟช็อตเสียชีวิตหมดเลยครับผม วันนี้เราไม่มีเลยนะฮะ รู้อยู่แล้วล่ะตอนนี้เดาใจออกัสอยู่ใช่ไหม คิดว่าเบอร์อะไรครับเบอร์สามตอบไม่ได้แล้ว ทำไมถึงตอบเบอร์หนึ่งครับคิดว่าพอแฟรงค์นี่ชอบกินเออวัฟเฟิลเหรอครับ อาเดาเอานะครับเบอร์หนึ่งโอเคไปได้โอเคมาอีกสี่คนมา เรียงแถวเลย ตอบเลยครับเบอร์อะไรครับเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามไปแล้ว เบอร์ห้า นะครับ hot chocolate นะครับโอเคมาคนต่อไปครับ คิดว่าน้องฟุ๊กจะชอบเบอร์ไหน เบอร์สี่นะครับน้องฟุ๊กชอบเบอร์สี่นะครับน่าจะเป็นไอศครีมนะครับเดี๋ยวลองทายกันดูนะฮะอีกสองคนเบอร์อะไรครับ เออ คนคนไทยหรือเปล่าครับ Chinese เอ่อ你好你好吗呃好我我今天认识你很高兴 yeah 现在要右手 yeah Number two Okay thank you very much 谢谢谢谢 เอาละเบอร์อะไรอ่ะคิดให้ดีๆไม่ต้องตอบแล้วไม่มีคำตอบให้โอเค เอาละเดี๋ยวเราจะเฉลยแล้วนะครับเริ่มที่ฟุ๊กก่อนฟุ๊กมา ฟุ๊กนะครับ ใครตอบเบอร์หนึ่ง ใครตอบเบอร์หนึ่งให้เรียงลำดับหนึ่งสองสามสี่ห้าเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับหันหลังครับหันหลัง เดี๋ยว เบอร์ไหนเฉลยเบอร์ไหนฟุ๊กจะกอดเบอร์นั้นนะครับ หนึ่งสองสามเบอร์สามไปเบอร์สามสามมา สามโอเค สี่ห้าหกหลับตาครับหลับตา หลับตาครับผมอยู่ข้างหลังฟุ๊กอยู่ข้างหลังมา โอเคเดี๋ยวฟุ๊กจะกอดนะครับ โอ้โหตัวสั่นกันใหญ่เลย และ ฟุ๊กเลือกเมนู ได้แก่เบอร์ หลับตาครับ เบอร์อะไรดีครับเบอร์อะไรดีครับ เบอร์ห้า เมื่อกี้คุกก่อนไปแล้วดีใจป่ะ คุกก่อนไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยโอเคครับผมได้รางวัลไปครับไปยืนล้อมหน้าไป อ่านะ ต่อไปออกัสมา ออกัสจะเอาเอาแบบไหนดีก่อนหรือ ก่อนหรือหอมแก้มหรือพากลับบ้านดีหรือยังไงดี เอาเป็นแบบว่าจับหูจับไหล่จับเอวจับมือจับมือแล้วกันโอเคง่ายๆจับมือมาหลับตาครับผม
อ่า
และออกัสนะครับได้เลือกเมนู โอเคถ้าพร้อมแล้วออกัสเลือกเบอร์ไหน ชูมือเบอร์นั้นครับ อ่าเอาละใครเป็นผู้โชคดีนะครับ เชิญเลยครับผม อ่า โอ้ ให้อย่าเสียใจไป เฮ้ย เอาอย่าเสียใจไปช่วยชูมือน้องไปหน่อย อย่าเสียใจไปไป ไปแล้ว ชูมือน้องไปโอเค สกิปก่อนเลย เอามามามาสองคนครับสองคนที่โชคดีนะครับถามหน่อยว่าฟุกทำไมถึงเลือกเมนูนี้
เป็นคนชอบกินช็อกโกแลตอยู่แล้ว
อ๋อชอบกินช็อกโกแลตอยู่แล้วอ่าออกัสทำไมเลือกเมนูที่สามครับ
ใช่ชอบช็อกโกแลตใช่ครับ เออผมชอบสีของมันมันสวยดี
ครับผมนะฮะชอบ rainbow จริงด้วยนะฮะเราถูกด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามีการเซ็นลายเซ็นนะครับเซ็นที่เนื้อหรือเซ็นที่เสื้อครับ เสื้อดีกว่าอ่าเซ็นที่เสื้อนะครับเอาฟุกเซ็นเลย โอเคได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามอบสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ครับผม มา โอเค อ้าวยืนชิดๆกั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 นไม่ให้ชิดชิดตรงกลางเลยชิดตรงกลางเลยโอ้ชิดชิดกันออกขวาเลยตรงกลางเลยเออเออชิดชิดกันตากล้องอยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับตากล้องครับ มองไม่เห็นเลยครับผมเอาอยู่ข้างบนเหรอโอเค ผมไม่ได้บังพวกเขาใช่ไหมครับอ๋อบังบังบังโอเค ปรบมือหน่อย โอเค เยี่ยมมากครับผมนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือให้ออกัสด้วยนะครับแล้วก็น้องฟุ๊กด้วยเดี๋ยวอยู่ข้างหลังเดี๋ยวออกมาใหม่โอเคนั่งพักก่อนแล้วกันเดี๋ยวให้น้องๆไปพักก่อนนะครับปรบมือหน่อ
ครับผม
ย เอาละครับผมลำดับต่อไปนะฮะเราจะมีการประกาศนะครับสาวหน้าใสนะครับเป็นรางวัลจากทางบิซูบิซู